อีกเรื่องสำคัญในวันนี้คือทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้สั่งให้นายแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจส่งเวชระเบียนของนายทักษิณให้ปปช.ตรวจสอบกรณีการพักรักษาตัวชั้น สิบสี่ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยถึงกรณีพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสเข้ามาให้ข้อมูลกับปปช.ถึงการรักษาตัวของนายทักษิณชินวัตรที่โรงพยาบาลตำรวจ หากไม่ส่งผลการรักษาให้ปปช.อาจถูกฟ้องได้ว่าเป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง ส่วนที่ว่าโรงพยาบาลตำรวจได้ส่งเวชระเบียนให้ปปช.แล้วหรือยังพลตำรวจเอกกิตติรัตน์เผยว่ายังไม่ได้รับรายงานแต่ยังไงแพทย์ใหญ่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ด้านนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกเผยระหว่างไปช่วยหาเสียงผู้สมัครนายกอบจ.เชียงรายบอกว่าตัวเองเป็นห่วงพี่น้องในต่างจังหวัดเพราะเศรษฐกิจวันนี้ไม่เหมือนปี สี่สิบ มันตอนนั้นเนี่ยมันพังเฉพาะส่วนบนแต่วันนี้พังไปทั่วประเทศแล้ว ดังนั้นสามปีนี้จะระดมสรรพกำลังแก้ปัญหาให้พี่น้องคนไทยให้รุ่งเรืองเหมือนสมัยที่ตัวเองเป็นนายกที่อัตราการเจริญเติบโตเศรษฐกิจไวที่สุดงบประมาณสมดุลถึงสองปี